ขอต้อนรับเข้าสู่ครับนัดชิงชนะเลิศครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ระหว่าง ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลงมาวอร์มกันในสนามแล้วครับตอนนี้ ทั้งสองทีม โอ้โห
Teşekkür ederiz.
สนาม
Karşınızda konuk takım Manchester United ve
กลาง ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
alkışlarınızla Liverpool.
เดินลงสู่สนามครับวันนี้ เป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ที่ทางด้านของ ฟาร์เมอร์เกมเมอร์นั้นได้นำมาฝึกพากย์กับวันนี้ครับ พลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ใครจะได้เป็น คนครองแชมป์ ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้ครับ ถ้วย เป็นถ้วยยุโรปครับถ้วยที่ใหญ่ที่สุดแล้ว โมซาลาห์ วันนี้ลิเวอร์พูลมาในชุดสีขาวบ้างครับ ทางแมนเชสเตอร์มาในชุดสีเสื้อสีแดงครับ มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นแชมป์ถ้วยนี้ครับวันนี้เป็นการจัดภาคนัดชิงครับ ลิเวอร์พูลครับ โค้ชเจเก้นคล็อป เลซอนเบเกอร์ครับ
Liverpool ilk 11.
ฟันไดโคนาเต้โรเบอร์สัน
1 numara Alisson Becker,
เทนอเล็กซ์เดอร์อโนฟาบินโญ โชน
66 numara Trent Alexander-Arnold, 5 numara
เอเดอร์สันกักโปซาร่า ทางซ้ายเป็น
İbrahima Konate, 4 numara Virgil van Dijk, 26 numara
นิโคโจต้า ลงถ่ายรูปครับวันนี้
Andrew Robertson, 3 numara Fabinho, 14 numara Jordan Henderson, 11 numara
มาดูทางด้านของ
Muhammed Salah ve 20 numara Diogo Jota.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง นำทีมมาโดย
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
เอริกเทนฮากครับ วันนี้ ผู้รักษาประตูเป็นดีเกอา อินเดลอฟวาราน แบ็คขวาวันบิสก้าลูกชอแบ็คซ้ายเรนเซนคู่คาเซมิโร่แอนโทนีบรูโน่เฟร์นันด์ตรงกลางด้านซ้ายมาคัสฟอร์ดด้านหน้าเป็น มาเซียลเริ่มเกมครับวันนี้ครับโกเริ่มเคลียร์ก่อนครับ ลิเวอร์พูล บอลอยู่ที่กักโป ออกบอลให้โจต้า กักโป มาที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สันมาดิโกโจต้าโมซาร่า ดิโกโจต้าให้โมซาร่ากดลูกยิง <laughs> เข้ามือดีเกียร์ เปิดจังหวะนี้ อีริกเซน มาคัส แรชฟอร์ด ลูกชอ เอริกเซน มาคัส แรชฟอร์ดไม่ผ่านโกนาเต้ ออกมาให้อลิสันเบเกอร์ เปิดขึ้นไป กักโป ไม่ผ่านนะ วาราน แรดฟอร์ด เอริกเซน บูโน่ เฟอร์นันด์ บูโน่หลุดไปเองแล้วให้มาเซลไม่ผ่านยังติดอยู่ โกนาเต้ โกนาเต้ให้โรเบิร์ตฟาบินโญ กักโปไหลต่อมาโมซาลาหาจังหวะขึ้นตัดเข้ากลาง ให้กักโปเฮ้ย ยังคาเซมิโร่ยังมาซ้อนได้ทันครับ วานบิสกะ ให้วาราน แอนโทนีทำชิก วารานแอนโทนี คาเซมิโร่ เอฟบูโน่เฟนา บูโน่ออกมาแอนโทนีกระชากแอนโทนี ยังคึงแล้วคึงกลับมามาเซีย ลูกนี้เบาไปครับ มาเซียเข้ามืออลิสันเบเกอร์เปิดเข้ามา กักโป โจนเอเดอร์สันมากักโป มาเอเดอร์สัน จากโมซาลา เปิดขึ้นมาเอเดอร์สันกด กึ่งยิงกึ่งผ่านครับติดลินเดเลฟเป็น ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ ยังขึมครับสำหรับ ชิคเก้นครอป เทรนให้เล่นสั้นกับ โมซาลา เป็นเตะมุมอีกครั้งครับอเล็กซ์เดอร์โน โอเคบอกเพื่อนครับบอกครับ พร้อมครับ เปิดเข้าไป เล่นสั้นครับ เปิดลูกนี้ มูสกามาครับรัดฟอร์ด เอเดอร์สัน กดด้วยซ้าย ติดมือ DKR ยังรับสบายอยู่ครับ เปิดเข้ามา คาเซมิโร่ แอนโทนี ให้มามาเซีย ให้ลูก แอนโทนี บูโน่เฟนานหาจังหวะแล้วโอ้โหจังหวะนี้ บอลออกหลังไปแล้ว ตัวเสียดายครับ ดูครับ ไม่มีอะไรนะแต่ว่าเตะออกไปเองครับ จังหวะบอลยังไม่ค่อยเอ้าแล้วไปจ่ายพลาดครับเมสซี่เอากด อลิซงเบเกอร์ครับจังหวะนี้พลาดได้ยังไงครับ มาเซียล ก็ยังสังหารยัง ไม่คมพอครับ กลับไปเซฟได้ครับ โอ้ต้อง ลงมารับกันหนักๆแล้วสำหรับลิเวอร์พูลชอตั้งบอลแล้วจะเล่นสั้นหรือเปล่าชอมาแอนโทนี ลากกระชากเข้ามาแล้วเข้าสายแอนโทนีแล้ว ติดเซฟของอลิซงเบเกอร์ โอ้โหลูกนี้แอนโทนีเซ็งแล้ว ลากเข้ามาครับแหมจังมุมถนัดแล้วครับ เกือบจะได้ครับยังไม่ผ่านมือของอลิซงเบเกอร์ ชอบเปิดเข้ามา แล้วได้มงครับ บรูโน่เฟอร์นันด์ครับอลิซงเบเกอร์เปิดมา ก็ยังไม่ผ่านครับ วารา คาเซมิโร่ลินเดเลฟ ออกมาแอนโทนี ลินเดเลฟเป็นบอลแอนโทนีเล่นจังหวะเดียวคาเซมิโร่บรูโน่เฟอร์นันด์มาเซียโอ้โห จังหวะนี้ยิงเบาไปหน่อยครับ มาเซีย มงเสยขึ้นมากักโป อยู่ที่วาราน คาเซมิโร่ ไปทางขวาแอนโทนีบรูโน่เฟอร์นันด์ บรูโน่เฟอร์นันด์ กลับมาจังหวะนี้ จะตอกส้นให้รัดฟอร์ดแต่ว่าไม่รู้กัน กักโป กักโปเดสัน คาเซมิโร่ หักได้ครับ แล้วเป็น ฟรีคิกครับ โอ้ล้ำหน้าครับ เป็นลูกล้ำหน้าครับนิดเดียว ของทางด้านมาเซีย ว่าฟาวตรงไหน โคนาเต้ วจิวฟันได้ โช หาจังหวะรอเพื่อนเติมครับ โชยังไปกับบอลเรื่อยๆชอต้า เปิดเข้ามาตรงกลาง กักโปครับ1-0ครับเป็นลิเวอร์พูลที่ขึ้นนำไปก่อนครับ ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับแบบนี้ กักโป ชวนรอเติมดิโก้โจต้าสอดขึ้นมาแล้วปาดเข้ามาตรงนี้ไม่มีใครประกบครับ1-0ครับ กักโปโอ้โหเล่ด้วยขวา มาไม่ทันครับ สำหรับ แฟนลิเวอร์พูลก็ได้เฮไปก่อนแล้วลูกนี้ โคนี่กัปโป โคนี่กัปโป1-0ครับ
Liverpool'un golü.
จะเริ่มเกมครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วโอ้โหบอลออกไปเลยลูกนี้ เอเล็กซานเดอร์อาร์โน โมซาลา ให้มาเอเดอร์สัน กักโปจะพลิกไปเองแต่ว่า <laughs> วารานยังสกัดไว้ได้ลูกชอขึ้นกลับมาวารานให้มาเอริกเซน มาบรูโน่ เฟอร์นันด์ ตรงกลางมีคาเซมิโร่ แล้วไหลต่อหลุดแล้วครับมาเซีย ลหลุดเดี่ยวยังไงไม่กระชากมาเซียลมองกดลูกกูชนเสาแล้วซ้ำลูกนี้แม่1-1จากบรูโน่ เฟอร์นันเดสเอาแล้วครับ เกมเริ่มมันครับ หลังจากที่โดนนำก่อนครับ โอ้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้ครับ อาจจะยากสำหรับลิเวอร์พูลครับ กดลูกนี้แต่ว่าชนเสาครับ ได้ซ้ำลูกนี้ครับบรูโน่ เฟอร์นันด์ กดไปซ้ายครับปั๊ม เป็น1-1ครับ โอ้โหเทนฮากครับ บอกว่าเคกลับคืนสู่เกมครับ
Manchester United'ın golü
เดี๋ยวเริ่มเกมใหม่ครับสำหรับลิเวอร์พูล
8 numara Bruno Fernandes.
ฟาบินโญ กักโป เอ้าแล้วจังหวะนี้ครับสไลด์ครับ ไปสไลด์ครับโอ้โหคาเซมิโร่ครับ ใบเหลืองครับ โอ้โหคาเซมิโร่บอกว่า บอลนะครับ โอ้โหบอลจริงๆแต่ว่ามันเข้าจากด้านหลังนะครับ คาเซมิโร่ โดนเหลืองครับเกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรกเท่านั้นนะ เอาละครับ เวอร์จิลฟันได โมซาลา ไปผ่านลูกชอ ไปให้บรูโน่ เฟอร์นันด์ บูโน่ไหลมา เซียว อู้จะตอกส้นครับโคนาเต้ดักได้ เวอร์จิลฟันได มาชนกระชากไปเองแล้วไหลต่อโจต้า ด้านซ้ายดิโก้โจต้า มองหาเพื่อนแล้วเติมกลับมากักโปส่งต่อเอเดอร์สันโมซาร่าไม่ผ่านไม่ถึงแล้วครับลูกนี้นิดเดียวครับ แม่ แอนโทนี ยกมาสวยๆ ไม่ผ่านโคนาเต้ครับ ฟันได้ ฟาบินโยให้มาเอเดอร์สันเอเดอร์สันนะฟาบินโย กักโปไหลง่ายๆแม่ ไหลยังดักได้ครับวาบิสกะ มันอยู่ที่วารานโมซาร่าเอาวารานทำหลุดบอลหลุดจากเท้าแล้วครับโมซาร่ากดด้วยซ้ายลูกนี้ครับโอ้โหก่อนจบครึ่งแรกครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ขึ้นนำของลิเวอร์พูลอีกครั้งครับ2-1ครับ โอ้โห ลูกนี้นะผม ดูครับโมซาร่าครับ มุมถนัดเหมือนกันครับ เลาะริมเส้นแล้ว หักเข้าในแล้ว ตบด้วยซ้ายแบบนี้ เทนฮากแบบโอ้โหเทนฮากแบบ ทำไมปล่อยให้หลุดไปอย่างนั้นได้ โมซาร่านาทีที่45ครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรก รุ่นเพื่อนครับโมซาร่า แล้วมีการเปลี่ยนตัว เอาบูโน่ เฟอร์นันด์ออกครับ เป็นซานโชลงมาแทนครับ การแก้เกมของเทนฮากครับแล้วหมดเวลาครึ่งแรกแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรก
Liverpool'un golü 11 numara Muhammed Salah.
เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับ
Manchester United'da bir oyuncu değişikliği.
ที่ขึ้นนำ
Çıkan oyuncu
ไป 2-1ครับ
8 numara Bruno Fernandes.
มาติดตามครึ่งหลังกันต่อแล้วครับเป็นบอลเขี่ยเริ่มเกมของทางด้านแมนยูไนเต็ดครับ มาเซียล ลากจี้เข้าไปครับ โอ้โหแล้วยิงเบาไปนิดเดียว อลิสันเบเกอร์รับสบายเปิดขึ้นมา เอเดอร์สัน ไหลมา ดิโกโชต้า วาราน คาเซมิโร่โชน ให้มาดิโกโชต้า กดด้วยขวางเข้ามือดีแกครับ เปิดเข้าไป เทนเด็กซ์เดน เอเดอร์สัน คุณเทนโคนาเต้เติมเกมรุกครับ กักโป กดด้วยขวาซ้ายโอ้โหกดด้วยซ้ายแหกเซฟของดีเกอาร์ครับลูกนี้ติดเซฟครับ เป็นลูกเตะมุมครับ ของทางลิเวอร์พูล โรเบอร์สัน เล่นสั้นกับโมซาร่าครับใครจะได้แชมป์ครับ รับติดมือครับดิเกีย มาคัส แรชฟอร์ด เอริกเซน ไอซันโช ซันโชมามาเซียล มาเซียลยกมาแอนโทนี แอนโทนีให้ซันโชซันโชมาเซียลกดด้วยขวาลูกนี้เป็น2-2แล้วครับเอาแล้วครับ ตีเสมอจนได้ครับแมนยูไนเต็ดครับ มันแล้วแบบนี้ ดูครับลูกไหลมา โอ้โห13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เจเกนคอมครับเซ็งแล้ว โอ้โห
Manchester United'ın golü
2-2 ครับ
9 numara Anthony Martial.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตามตีเสมอขึ้นมาครับเอาแล้วครับแชมป์นี้ไม่ได้ง่ายๆแล้วครับ สำหรับลิเวอร์พูล แอนโทนี ดักได้ ลินเดเลฟเอริกเซนคาเซมิโร่ เปิดออกไปทาง ซ้ายรัชฟอร์ด ไม่ผ่านครับ ติดลิเวอร์พูล เล็กเซอร์โด ขึ้นกลับมาเอเดอร์สันเบิร์นบอลให้โมซาลา โมซาลาลินเดเลฟโมซาลา กักโป เซฟดิกยาครับลูก
Manchester United'da bir oyuncu değişikliği.
นี้
Çıkan oyuncu 14 numara Christian Eriksen.
เอริกเซนครับเปลี่ยนตัวเอาเฟ ร็ดลงมาแทนแล้ว
Oyuna giren oyuncu 17 numara
หวังเก็บชัยครับสำหรับแมนยูไนเต็ด
Fred.
เปิดขึ้นมา ซันโช ขึ้นไปเอเดอร์สัน เอเดอร์สัน ซันโช แล้วกดลูกนี้แม่ คาเซมิโร่เฟร็ด ขึ้นไป ทางด้าน สเตอร์อาโน โรจิลฟันได ไม่มาแล้วดักได้ครับ แมนยูไนเต็ดดักได้คาเซมิโร่ ไม่ผ่านครับฟาบินโญวรานยังได้อยู่ ซันโช มาเซลรอเพื่อนเติมแล้วจะเบิ้ลต่อให้คาเซมิโร่แต่ดักได้ด้วยฟันได เอเดอร์สัน เอเดอร์สัน ลากไปเรื่อยๆแล้ว ยังไม่มีใครเข้ามายิงเบาไปครับเอเดอร์สัน เปิดบอลขึ้นมาอีกอย่าง เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายเฟสครับ มาแล้วเฟสเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยครับ เพิ่งเปลี่ยนลงมาครับแล้วคืนกลับมาซานโชให้มาเซียวเปิ้ลคืนมาคัสรัดฟอร์ดลูกนี้ เบาไปครับมาคัสรัดฟอร์ด ได้ยิงจ่อๆครับแต่ว่าเบาไปนิดนึงครับ ดักได้ครับแมนยูไนเต็ด ซานโชมาเซียวกดด้วยซ้ายโอ้โห ยิงลูกไฟครับแม่ มาเซียวลูกนี้ครับโอ้โห3-2ครับเป็นแมนยูไนเต็ดที่ขึ้นนำแล้ว กดลูกไฟครับ โอ้ power shot นะลูกนี้ โอ้มาเซียว เป็นลูกให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำ3-2เทนฮากถึงกับอึ้งนะครับ แล้วมานำในนาทีที่ 74 ครับ แอนโทนีมาเซียล
Manchester United'ın golü
เริ่มเกมครับดู
9 numara Anthony Martial.
ชมเฟสสไลด์ดักบอลได้ มาลุชอ แอนโทนี เบิ้ลกับบานบิชากา แอนโทนีให้มา เซียว คาเซมิโร่ ติดมือลิซงเบเกอร์ ยังเข้ามือลิซงเบเกอร์ ชอรัน คาเซมิโร่ยกไป ซานโชไหลมาแอนโทนี ไหลต่อซานโชโอ้โหจะเบิ้ลบอลให้แต่ว่า มันล้นไปครับไปถึงผู้รักษาประตู ลิซงเบเกอร์เปิดขึ้นมา มงครับลูกชอยังดักได้ ถึงจังหวะแล้วให้มาเฟร็ด คาเซมิโร่ เอาโดนตัดเกมตรงนี้ครับฟาบินโย ยังติดเซฟอีกยาครับโอ้โห นึกว่าจะโดนซะแล้วครับยังรอดครับแมนยูไนเต็ด ซันลูกชอ ซันโช ในผ่านโคนาเต้ โรเบอร์สัน โอ้แทงตามช่องมาจังหวะนี้กักโป ติดลินเดเลิฟ วารานมาโช นให้มาเพื่อโชต้า แอนโทนี ซันโช แอนโทนีหูสไลด์ครับ
Manchester United'da bir oyuncu değişikliği.
โรเบอร์สันครับ
Çıkan oyuncu
แม่
29 numara Aaron Wan-Bissaka. Oyuna giren 20 numara Diogo Dalot.
เป็นตัวลงมาครับ เอาโจนออกครับ เอาที่นั่งของเตียโก้ลงมา มูซาร่าเหลือ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีครับบอลอยู่ที่มูซาร่า ใครจะได้เป็นแชมป์รายการนี้ยังไม่จบแล้ว พีเดอร์สันครับ เป็นลูกเตะมุมของทางด้านลิเวอร์พูล โอ้โหเสียงตะโกนของแฟนบอล ล้นหลาม เอเลสดาโน ฟาบินโญ่ บอลอยู่ที่เทนอีกที ลากมาเปิดตัดเข้ามาแล้วไม่ถึงโจต้ายังได้ที่โมซาร่าโอ้โหบอลออกไปครับแม่ แล้วเหลือเวลานิดเดียวครับ บอกกรรมการว่า หมดแล้วหรือเปล่าครับ หมดเวลาแล้วหรือเปล่าครับ คือยังไงครับ ทดเวลาเกินแล้วหรือเปล่าครับแหมสำหรับเทนฮากครับ เป็นสั้นลงมาลูกชอ และผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับแหมเป็นทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คว้าแชมป์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้ไปครับผม ด้วยสกอร์3-2ครับ แมนยูไนเต็ดครับ ตามหลัง แล้วก็กลับมาแซง 3-2 จนได้ครับ โอ้โห แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับ ผมว่าแฟนๆลิเวอร์พูลก็ไม่เป็นไรฮะ แค่ การซ้อมพลาดเท่านั้น ดูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โห ดียาเป็นคนชูถ้วยแล้วครับ ยา โอ้โหดูสวยงามจริงๆครับ เราจะลาไปกับภาพบรรยากาศการรับถ้วยของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง FarmerGamer ของเราไว้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับทุกคน สวัสดีครับ